ฟันหน้าหลอจัดฟันได้ไหมหรือว่าทำรากฟันเทียมก่อนดีคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนรับฟังสาระดีๆฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเพราะว่าความรู้ดีๆไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเหมาะสมสำหรับเราสองคนพี่น้องมากนะครับหมอโชครากเทียมหมอแอลจัดฟัน เรามาคุยกันว่าถ้าคนไข้ฟันหลอเนี่ย ทำรากเทียมก่อนเลยดีไหม
หรือจัดฟันก่อนดี
หรือว่า
หรืออันไหนก่อนอันไหนหลัง
เพราะว่าคนไข้ฟันหลอเนี่ย ถ้าฟันหลอปุ๊บแล้วอยากจัดฟันด้วยเนี่ยทำหมอแอลทำไงดีอ่ะก็ฉันฟันหลออ่ะฉันจัดฟันได้ไหมอ่ะต้องทำรากเทียมก่อนเปล่าก็จะเป็นคำถามคาใจของคนไข้
เออว่าหรือว่าจะโทรมาว่าต้องหาหมอคนไหนก่อนนะไม่แน่ใจอ่ะ
ครับจึงต้องบอกแบบนี้นะครับถ้าคนไข้จะจัดฟันเนี่ยอย่างหมอแอลเนี่ยก็สามารถ เอาฟันปลอมของคนไข้ที่เป็นฟันถอดได้เนาะสมมุติฟันหลอไป2ซี่
ถ้าสมมติคนไข้ฟันหน้าไม่มีแต่ว่าใส่ฟันปลอมมาอยู่แล้วแล้วแบบ อยากจะจัดฟันกลัวว่าเฮ้ยจะต้องไม่ใส่ฟันปลอมไปตลอดการจัดฟัน2 ปีนั้นเลยไหม
เฮ้ย ก็หลอหลอดิ
เออก็คงไม่ได้หมอมีทางช่วยได้นะคะก็คือจะเอาฟันปลอมของคนไข้เนี่ยติดไปกับตัวเครื่องมือจัดฟันแล้วก็แขวนไว้บนลวดอย่างนั้นทำให้คนไข้อะมีซี่ฟันอยู่อันนี้เป็นแบบติดเครื่องมือหรือว่าถ้าจัดฟันใสมันก็สามารถเป็นตัวฟันปลอมติดกับตัวจัดฟันใสไว้ได้เหมือนกันไม่ต้องกังวลว่าถ้าเราไม่มีฟันหน้ามันจะต้องไปใส่ฟันให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาจัดฟันก่อนไหม
ไม่ใช่ อันนั้นก็ไม่จำเป็น
เราสามารถจัดแล้วก็มีฟันปลอมทดแทนชั่วคราวระหว่างจัดฟันให้ได้
เพราะฉะนั้นใครที่ฟันหลอแล้วแบบว่ากังวลว่าฉันต้องมาทำรากเทียมให้มีฟันก่อนแล้วค่อยไปจัดหรือจะไปจัดแล้วมันจะหล่อหรือเปล่ามีทางออก
อ่า
มีสามารถใส่ฟันปลอมแปะได้
ถ้าเราไม่มีฟันเราสามารถจัดฟันแล้วก็หมอใส่ฟันปลอมไว้ชั่วคราวระหว่างจัดฟันให้ได้
แต่พี่หมอโชคขอเสริมนิดนึงในหลายเคสเนี่ยการจัดฟันเนี่ย บางทีฟันมาตรงตำแหน่งนะแต่รากมันไม่ตรง นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเราก็อยากที่จะ วางแผนร่วมกันก่อน
ใช่หรือแบบบางเคสเราแบบรากมันปิดตรงช่องว่างที่เราจะ
ใช่
ใส่ราก
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคุณหมอจัดฟันจัดมาเสร็จปุ๊บ หน้าฟันตรงเลยนะแต่ราก
เห็นช่องว่างข้างบนและใส่ฟันได้หนึ่งซี่แน่
แต่รากฟันเนี่ยเอียงมาสู่ช่องว่างพี่หมอโชคก็จะไม่สามารถเอารากเทียมเนี่ยฝังไปในตำแหน่งที่มันมีรากฟันมาขวางอยู่ได้
ๆอ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็จริงๆ
ซึ่งถ้าในเคสคนไข้ที่จะต้องทั้งจัดฟันร่วมกับทำรากเทียมใส่ฟันร่วมด้วย
ในอนาคตฟันหลอเอาง่ายๆ
ก็คือต้องมีการวางแผนร่วมกันของคุณหมอ
เราสองคนก็จะแนะนำ
ใช่
เนาะอันนี้ประสานงานกันแล้วแนะนำว่าก็มาปรึกษาทั้งคุณหมอแอลว่าจะต้องจัดให้รูปร่างฟันตำแหน่งเป็นยังไงแล้วก็มาปรึกษาพี่หมอโชค
ใช่ อ่ะ
ว่าตอนจบเนี่ยตำแหน่งรากเทียมหรือในการบูรณะฟันให้เข้าตำแหน่งเนี่ยรูปร่างฟันกระดูกควรเป็นแบบไหน
อ่ะ
จะได้ทำร่วมกันเพราะในหลายเคสเนี่ย เราทำที่พี่หมอโชคเจอเนาะคือทำกันคนละคลินิกจัดฟันที่นึง ทำรากเทียมที่นึง จัดฟันมาเสร็จรากมันเอียงงี้ก็ต้องไปแก้เสียเวลาหลายเดือนหรือบางทีนะครับก็จัดมา
ต้องมาแก้อีกใช่
ตำแหน่งที่เราอยากได้อะมันไม่ถูกใจก็อยากจะแก้อีกนิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือถ้าทำ
อ่ะ
คลินิกที่คุณหมอเขาติดต่อกันอยู่แล้วมันก็สะดวก
ใช่
คนไข้จะได้ไม่ต้อง
จะได้คุยแผนไปในทางเดียวกัน
ใช่นะครับอย่างพี่หมอโชคก็จะคนไข้เจอก็คือว่า ฟันหรออยากทำรากเทียมแล้วแต่เราเห็นพี่หมอโชคเห็นว่าถ้าทำรากเทียมเนี่ย ไม่สวย
ช่องไม่พอดี
ส่ งไปจัดฟันก่อนก็จะส่งเนี่ยอย่างคุณหมอแอลนะครับหรือบางทีในทีมก็จะมีหมอต่ายนะหรือหมออีกหลายๆคนที่อยู่ในทีมก็ส่งไปเสร็จปุ๊บเราก็วางแผนทีเดียว
อ่ะ ใช่
เพื่อให้ได้ตอนจบที่รากเทียมอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องสวยงามหรือฟันปลอมก็ตามทีแล้วหมอคนจัดฟันก็ไม่ต้องเคลื่อนไปเคลื่อนมาปัญหาของหมอจัดฟันคืออะไรครับถ้าแบบ
เออคือเราก็ จะจัดแล้วก็เอ๊ะช่องอันนี้พอดีสำหรับการใส่ฟันของหมอที่จะบูรณะหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีก็คือแบบเคลื่อนมาตรงนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ส่งคำถามแล้วก็
คุณหมอ plan ยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยใช
ย้ายกลับไปย้ายกลับมาบางทีมัน่ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยเสียเวลาหมอเองก็งงด้วย
แล้วฟันก็ไม่ควรถูกเคลื่อนดึงไปดึงมาด้วยเออเราควรแบบวางแผนให้จบตั้งแต่ต้น
แล้วก็เดินไปทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าถ้าคนไข้ฟันหลอเนี่ยคุณหมอจัดฟันอย่างหมอแอลเนี่ยก็จะมีฟันปลอมติดให้แต่แน่นอนก่อนมาปรึกษานะครับสุดท้ายเราคงไม่ได้ติดเครื่องมือทั้งชีวิต
ใช่ อ่ะ
หรือว่าถ้าคนไข้ทำเสร็จแล้วจะมาใส่ฟันปลอมมันก็ไม่ง่ายไม่ยากแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องมีแบบสมัยนี้เราคงไม่ใส่ฟันปลอมแล้วมั้งเราก็อยากจะใส่อะไรที่มันถาวรพูดจาชัดเจน เคี้ยวได้พูดไม่หลุดถูกไหมครับก็คงจะเป็นรากเทียมมันก็ควรจะมาปรึกษาคุณหมอใส่ฟันหรือว่าหมอรากเทียมแบบพี่หมอโชคก่อนเพื่อวางแผนร่วมกันระหว่างหมอจัดฟันกับหมอใส่ฟันหมอรากเทียมเพื่อให้ได้ทั้งทิศทางรากทิศทางกระดูกแล้วก็ในบางที่เกิดประโยชน์คนไข้สูงสุดเช่นจัดฟันเกือบจะเสร็จแล้ว
อืม
เหลืออีกประมาณ 6 เดือนอ้าวกระดูกไม่มีปลูกรอเลย
อืม ใช่ระหว่างที่คนไข้ยังมีเครื่องมืออยู่อะไรอย่างนี้
ใช่ไหม ทิศทางตำแหน่งของฟันโอเคแล้วค่ะเหลือ finishing เหลือจัดรายละเอียดเล็กน้อย
อ่ะ
ก็เหลือประมาณสัก3 เดือน6 เดือนอ่ะมาพี่หมอโชคก็เปิดปลูกกระดูกก่อนจะได้ไม่ต้องไปทำฟันปลอมให้เสียเวลา
ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่
ถ้าทำแบบ หมอที่คุยกัน
ใช่มันก็จะวางแผนแล้วก็ลดเวลาในการรอของคนไข้ลงไปได้
ในบางเคสที่พี่หมอเจอคือเราก็ไม่มั่นใจว่าคุณหมอเขาจะเคลื่อน เราฝังอ่ะเราจะฝังแต่คุณหมอจะจัดฟันเนี่ยบางทีเขาจะเคลื่อนอีกนิดนึงอ่ะคำว่านิดนึงอ่ะ ของเราเนี่ยซีเรียสมากว่า1มิลมันไม่ใช่1มิลมันคือเชนไปหมด ฝังไม่ได้ทิศทางออกมาไม่สวย
หรือว่าพอฝังไปแล้วหมอหุบฟันเข้ามาอีกแนวรากเทียมมันก็จะไม่ใช่ที่เราวางแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะฉะนั้นบางทีพี่หมอโชคถ้า คนไข้จัดฟันมาจากที่อื่นเนี่ยก็จะบอกคนไข้ว่าจัดฟันให้เสร็จก่อน
อ่า
จนเสร็จเลยแล้วค่อยส่งกลับมาแต่ส่วนใหญ่บางทีก็ถ้ามันมีเล็กๆน้อยๆเราก็จะพยายามแก้ให้แต่ถ้ามันแบบ แก้ไม่ได้บางทีก็รากมันเองเงี้ยรากมันไขว้กันก็อาจจะต้องให้จัดใหม่ซึ่งก็จะเสียทั้ง ค่าใช้จ่ายแล้วก็เวลาคนไข้ที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ฟันหลอมาปรึกษาหมอแอลหรือพี่หมอโชคเนี่ยก็ควรจะหาปรึกษาทั้งหมอจัดฟันด้วย
อืม
ทั้งหมอรากเทียมด้วยที่ทำงานสอดคล้องกันได้
อืม ใช่
สื่อสารกันได้ไม่ต้องคลินิกเดียวกันก็ได้นะแต่บางทีอ่ะถ้าเราเป็นเพื่อนกันคนละคลินิกหรืออย่างเนี่ยเป็นพี่น้องกันมันทำงานมันก็ รวดเร็วกว่า
ใช่
เนาะคงประมาณนี้สำหรับคนที่ฟันหลอแล้วอยากจัดฟันแล้วสุดท้ายต้องใส่รากเทียมเนี่ยก็ควรจะปรึกษาวางแผนที่เดียวเพื่อลดทั้งค่าใช้จ่ายขั้นตอนระยะเวลานะครับให้คุณหมอรากเทียมทำงานได้ดีที่สุดคุณหมอจัดฟันไม่ทำงานซ้ำซ้อน
อืม
ใช่ไหม
ใช่
นะครับก็คงฝากไว้ประมาณนี้คิดเห็นอย่างไรนะครับฝากกดไลค์ Subscribe นะครับคอมเมนต์มาถามได้เลยเดี๋ยวพี่หมอแอลจะมาทำคลิปให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ